ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้คุมความคิด คุมความคิดที่ไม่ดี อกุศล นะอย่าให้เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วต้องทำยังไงรีบละไป เราไม่ทำตามก็ได้นี่ โยมคิดจะไปนินทาเพื่อน แล้วเราก็ไม่ดีกว่าจริงไหมเราก็ทำได้จริงไหม แต่เราจะทำตามความคิดก็ได้ใช่ไหม มันอยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่เรา ไม่ใช่ใครคิดอะไรขึ้นมาแล้วทำตามความคิดหมดเลยนั่นเรียกว่าโดนความคิดมันลากไป แต่เราต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือครรลองแห่งจิต จิตมันคิดอะไรปรุงอะไร ฉันจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ฉันจะขอพิจารณาก่อน ถ้าเป็นประโยชน์ฉันจะทำ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ฉันไม่ทำ ถ้าสร้างความทุกข์ให้กับตนเองฉันจะไม่ทำสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นฉันจะไม่ทำ สร้างประโยชน์ให้ตนเองฉันทำสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นฉันทำ โยมคิดภายใต้สี่ข้อเนี้ย ดีแน่นอนเลยสังคมเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อน